สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่อำเภอสุวรรณภูมิกันนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูคุณพ่อคั่วแมงแคงกันนะคะ แมงแคงบ้านเฮาหรือว่าอีกชื่อหนึ่งชื่อว่าแมงแคงขาโป้นะจ๊ะ เป็นของแซบของอีสานอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ว่าสามารถเอาไปเฮ็ดกับน้ำวิธีกับข้าวได้นะจ๊ะ บ่ว่าจะเป็นตำแมงแคงใส่ปลาแดกบอง แล้วเฮาก็จะมาเบิ่งอ้ายเพิ่นกินนำจ้ะ เป็นตาแซ่บคัก เบิ่งแหน่ เบิ่งคำโปมโปม พี่น้อง เป็นตาแซ่บคักแซ่บแน่ มาแน่ เอาเบิ่งเพิ่นกินคำบักงามใหญ่เลยพุ้นน่ะ เอา อ้าม แซ่บคัก 10 ปีมีเทื่อหนึ่งจ้า ปีนี้เป็นปีที่ว่าโชคดีมากๆ ที่ว่าของเฮาได้กินแมงสมกับคำที่รอคอยมากๆ จ้า อร่อยมาก